กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็พบเจอกับผมอิ EasyYukhon ยุคนชนข่าวเป็นรอบที่สามของวันนี้อัปเดตสถานการณ์ระหว่างไทยกับ กัมพูชานะฮะคุณผู้ชมครับสถานการณ์นั้นตึงเครียดเข้าสู่การรบวันที่สาม ไม่จบแล้วครับภายในสามวันแล้วก็มีแต่จะรุนแรงมากขึ้นการขนเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ของทั้งสองฝ่ายมาใช้ ก็รุนแรงมากขึ้นแต่ ไทยกับเขมรเนี่ยต่างกันอย่างหนึ่งเขมรนี่มันเลวนะ มันเลือกที่จะโจมตีไปที่กลุ่มของพลเรือนด้วยนะครับ หมู่บ้านส่วนไทยเนี่ยยังมีมนุษยธรรมโจมตีเฉพาะฐานของเขมร ส่วนนางนางนายพลหญิงพลโทมาลีโฆษกเขมร ก็ได้แต่ฝอยก็ได้แต่พูดนะครับไม่ได้มีหลักสาระไม่ได้มีหลักความเป็นจริง นะอีมาลีเวลามึงแถลงข่าวอ่ะมึงเอาภาพหลักฐาน เอาเหตุการณ์เนี่ยมาให้ดูด้วยเหมือนกับทางฝั่งไทยเนี่ย เวลาเขาแถลงข่าวเนี่ยเขาก็จะเอาภาพหลักฐานเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ถ่ายลงถ่ายรูปมาให้ดูไม่ใช่แถลงไอการปากเปล่าแบบอีนายพลมาลีนะ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวที่เขาถามมึงเนี่ยนะทั้งประเทศเนี่ยนะครับว่ามึงเคยเป็นนักร้องเกาหลีก๊อปปี้ ไอ้นักร้องเขมรก๊อปปี้เกาหลีอ่ะจริงหรือเปล่าฮะ ฮะจริงหรือเปล่าแล้วมึงมาเป็นนายพลได้ไง บ้านมึงเรียนจบอะไรมาเป็นพลโทเนี่ยมึงเรียนจบอะไรมาฮะมาเป็นพลโทหญิงเนี่ยมาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม แล้วก็แถลงข่าวบิดเบือนตลบตะแลงตอแหลเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเอาให้ชัดก่อนนะผมไม่หน่อมแนมนะเวลาผมอ่านข่าวผมนำเสนอข่าวของเขมรเนี่ยนะครับมันเลอะเทอะนะ นะโอเคเข้าเรื่องข่าวเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับ วันนี้นะผมทวนสั้นๆนะเมื่อเช้าเนี่ยทหารไทยยึดตาเมืองทมได้แล้วนะครับ แล้วก็มีทหารเขมรเนี่ยเสียชีวิตไปเป็นสิบ เมื่อวานนี้ภูผีของเขมรเนี่ยก็มีทหารเขมรตายไปเป็นร้อย เราเองก็สูญเสียนะฮะจนถึงณขณะนี้เนี่ยก็ยืนยันตัวเลขอยู่ที่ ประมาณหกนาย ทหารของเรานะครับส่วน พลเรือนผู้บริสุทธิ์มีเด็กด้วยนะมีเด็กด้วยก็เสียชีวิตไปสิบ สิบสามคน อันนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยเพราะว่าเขมรเนี่ยมันโจมตีมาที่หมู่บ้านโรงพยาบาลโรงเรียนวัดเนี่ย วันแรกไงเราไม่ได้ตั้งตัวตอนนี้ก็อพยพออกมาละ พออพยพออกมาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็ก็ไม่มีละความสูญเสียในส่วนของพลเรือนโอกาสความสูญเสียก็น้อยลงนะครับ ทีนี้ออ พอไทยยึดภูมะเขือเสร็จปุ๊บก็ขึ้นธงชาติไทยเลย ขึ้นธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย แล้วเขมรเนี่ยนะครับมันก็พยายามที่จะยึดคืนภูมะเขือ มันก็เอาระเบิดนะวิถีโค้งอ่ะยิงโค้งขึ้นเนินนะครับมาโจมตีไทยก็เลยเปิดตัวกริปเพนเลยรอบนี้กริปเพนบินคู่กับ เอฟ สิบหก สองคูณสอง เป็น Fantastic Four ที่กำลังเข้าลงอยู่ตอนนี้ Fantastic นะครับเข้าโรงก็คือถล่มปืนใหญ่ของเขมรที่ภูมะเขือ กับ พื้นที่ด้านล่างของปราสาทตาเมืองธม เละตุ้มเป๊ะ แล้วจากการโจมตีในครั้งนี้ประกอบกับการยิงปืนใหญ่ทำให้ทหารระดับนายพลของเขมรพลีชีพขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ชื่อว่าพลตรีดวงนะพลตรีดวงเป็นผบ.พลเจ็ด พลตรีดวงซอมเนียงเซียงนอมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ พลตรีดวงซอมเนียงหรือว่าเซียงนอม นะ เป็นผบ.พลเจ็ดของเขมรนะครับแต่ก็โอเคนะ เขมรเนี่ยนะเป็นนายพงนายพลเนี่ยมันยังออกรบนะ เป็นเขมรเนี่ยระดับนายพลมันยังออกรบออกบัญชาการรบนะครับ แต่ก็เดสมอเล่ไปแล้วนะ เพราะว่าโดนปืนใหญ่ของไทยแล้วก็โดนเอ่อ ไอ เอฟ เอฟ สิบหก กับกริพเพนเนี่ยโจมตีตลอดนะ นะม่องเท่งไปแล้วนะครับ ส่วนภูมะเขือเราก็ยึดเอาไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ชักธงชาติไทยขึ้นแล้ว เขมรนี่มันก็บ้าบอนะมันบอกว่า ไทยชักธงรบอยู่ที่ภูมะเขือแต่ไทยจะไม่ได้ชักธงรบอยู่ที่พระวิหาร ไอ้บ้าก็เขาไม่ได้ไปยึดพระวิหารไง เขายึดภูมะเขือ มึงนี่จะบ้าไปถึงไหนวะฮะเขมรมึงนี่จะตลบตะแลงเนี่ยชาตินี้มึงจะเกิดมาเป็นคนตลบตะแลงไปทั้งชีวิตเลยเหรอ ทหารไทยยึดภูมะเขือไม่ได้ไปยึดเขาพระวิหาร เขาจะไปปักธงที่เขาพระวิหารหาหอกอะไร เขาก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ยึดปราสาทพระวิหารมึงฟังภาษาคนไม่ออกเหรอ นะ ผมจะบอกให้นะข่าวหลังเนี่ยไทยแถลงข่าวนะมึงแปลเป็นภาษาเขมรให้ด้วย ลำบากกูเนี่ยนะลำบากนักข่าวเนี่ยต้องมาเถียงแทนเนี่ย สบทกเนี่ยนะแถลงข่าว เอาล่ามเขมรเนี่ยมานั่งข้างๆด้วยมันพูดไม่รู้เรื่อง เขายึดภูมะเขือ ไม่ได้ยึดเขาพระวิหาร เข้าใจป่ะ เออแล้วเขาจะไปปักธงหาหอกอะไรที่เขาพระวิหาร ฮะ บอกว่าไทยไม่มีทางได้ยึดเขาพระวิหารไม่มีทางจะปักธงได้ ก็เขาไม่ยึดไง เขายึดภูมะเขือ ไอ้ห่าคนเขมรหลายคนนี่แม่งก็พูดไทยเก่งนะฟังไทยเก่งชิบหายเลยนะครับแต่ไอ้ แปลงไทยไม่ออก ฝากสบทกนะครับ เอาล่ามเขมรมาด้วยแถลงข่าวอ่ะ หนึ่งแถลงข่าวภาษาไทย สองแถลงข่าวภาษาอังกฤษ สามแถลงข่าวภาษาเขมรด้วย มันจะได้เข้าใจ นะ ส่วนอีนางมาลีเนี่ยพูดจาอะไรออกมาเนี่ยผมไม่เชื่อนะคุณผู้ชมผมจะบอกให้รู้มีสายข่าวรายงานเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยนางมาลีเนี่ยติดตามเพจข่าวของประเทศไทยนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามาลีเนี่ยติดตามติดตามข่าวของผมเนี่ยนะ EasyYukhon เนี่ยนะยุคนชนข่าวขนาดไหนนะ แต่ มันมีการโจมตีข้อความของผมที่ผม นำเสนอเรื่องนางมาลี มีการโจมตี มีการโจมตีข้อความในระบบไซเบอร์ผมพูดแบบนี้แล้วกัน มันมีคนโจมตียิ่งผมขยี้นางมาลีเท่าไหร่นะมันมีคนเข้ามาป่วนมีคนเขมรเข้ามาโจมตีนะครับเรื่องของมึงนะทำไมมึงรับความจริงไม่ได้เหรอ ฮะ มึงไม่อายเหรอมึงก็บอกมาดิกูคนก็สงสัยกันทั้งเขมรทั้งคนไทยนี่แหละว่ามึงเป็นนายพลเขมรได้ยังไง ฮะ เมื่อก่อนมึงเป็นนักร้องก๊อปปี้เกาหลีเขาจริงหรือเปล่า ทำไมมึงไม่ไปจี้ไฟทิ้งเขาจะได้จำไม่ได้ ฮะ เข้าใจว่า คือถ้ามึงไปจี้ไฟมึงทิ้งเนี่ยนะกูเชื่อเลยคนจำไม่ได้มึงก็ไปศัลยกรรมไปทุบนงทุบหน้าอะไรสิ คนจะได้จำไม่ได้นะเพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้พูดถึงมาลีแล้วเนี่ยนะมาลีก็ งอนยุคนเหรอฮะ งอนยุคนเหรอ เอ้าก็มึงแถลงโกหกอ่ะใส่ร้ายโจมตีประเทศไทยมันก็ต้องจัดกันหน่อยสินะครับ รอบนี้ไม่เกี่ยวกับหญิงชายมึงเป็นนายพลด้วยกูเป็นคนธรรมดานะโอเคพูดถึงนางมาลีทีไรแล้วแม่งของขึ้น นะครับ เอ่อทีนี้ เราก็ใส่กริพเพนถล่มลงมาถล่มลงไปนะก็ตาค้างเขมรประกาศปิดน่านฟ้า มึงเอาอะไรไปปิดน่านฟ้าเอากลวยไปตั้งเหรอฮะ มันปิดไม่ได้น่านฟ้าชายแดนเอาอะไรไปปิด ฮะเอาอะไรไปปิด นะก็ประกาศ วุ่นวายไปงั้นเนี่ยปิดอะไรเขาบินไปแล้วอ่ะ ก็ไปถล่มอาวุธมึงไง นะโอเคนะชัดเจนเต็มระบบไหมคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พลเรือนของเราปลอดภัยดีแล้วนะครับ แต่ ตอนนี้เขมรคลั่งครับ อย่าประมาทนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยฮุนเซนมันคลั่งละ เมื่อช่วงกลางคืนที่แล้วเนี่ยตอนเช้ามันก็ไปบุกเข้าที่จังหวัดตราดเห็นไหม เจอนาวิกโยธินใช้ปฏิบัติการตราด ตราดพิฆาตไพรีหนึ่งนะ ยิงระเบิดไล่เขมรหางจุกตูดกลับประเทศไปแล้วไหนอ่ะมึงบอกว่ามึงอยากได้สามปราสาทมึงอยากได้ช่องบก แล้วมึงไปรบที่ตราดทำไม หมารอบกัด ประจานมันเข้าไปคุณผู้ชมหมารอบกัดนะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะทหารไทยก็ไล่เขมรที่สระแก้วเนี่ยละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นะออกไปละไล่แม่งออกไปละ แล้วก็ไม่มีนะนาวิกโยธินไปเหยียบกับระเบิดเนี่ย ท่านผบ.รายงานมาแล้วว่าไม่มีปลอดภัยทุกคน นะครับเออมา มากวนตีนที่ตราดอีกหมารอบกัดเว้ย ฮะ ไหนอาจจะเอาสามปราสาท ไหนแพนโมนิก้า ฮะไหนสาวเสื้อชมพูชื่อก็ไม่รู้จักเนี่ย มึงออกมาเถียงดิ มึงออกมาเถียงดิ ไหนมึงบอกว่ามึงจะเอาปราสาทไง ไหนมึงจะออกจะเอาช่องบกไงมึงมาโผล่หัวน้ำเหี้ยอะไรตราดอ่ะ ฮะมึงมาโผล่อะไรที่สระแก้วอีแพนโมนิก้ามาเถียงดิ นะครับ แต่ผมบอกตรงนี้นะว่าอย่าประมาทเห็นไหมฮะมันเป็นหมาลอบกัดเข้ามาที่จังหวัดตราด แต่ขอโทษนะกูจะบอกให้รู้นะมึงอย่าไปหาเรื่องทะลึ่งกับกองกำลังบูรพากับไอ้นาวิกโยธินเขานะกองทัพเรือ นะ คือขานั้นเขาโหดนะ มึงเข้าใจป่ะ ขานั้นเขาโหดนะเขาเห็นภาพมึงแล้วที่มึงเอาฐานปืนใหญ่เนี่ยมาตั้งอยู่ที่เกาะกงอ่ะ นะที่ชายทะเลตรงกันข้ามจังหวัดตราดน่ะ มึงจะยิงปืนใหญ่มาใช่ไหม ฮะ ทหารเขมรเขาเห็นภาพแล้วที่มึงกบไปอ่ะ นะครับ อย่ามาเป็นไออย่ามาเป็น ลบเป็นแบบหมาแบบนี้ ตอนนี้ชาวโลกเขารู้กันหมดแล้วนะมึงอย่าไปแถเลย ไอ้ขนาดทหารเขมรน่ะติดโซเชียลอ่ะนะฮุนเซนสั่งบอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายทหารเขมรมันก็บอกดิเอ้าที่ฮุนเซนมึงยังถ่ายเลย แล้วทำไมกูเป็นลูกน้องมึงกูถ่ายไม่ได้อ่ะ นะกูก็อยากกดสร้างรายได้อ่ะกูก็อยากเป็น creator อ่ะ นะ ที่ฮุนเซนแม่งถ่ายเอาถ่ายเอาลงคลิปเอาลงคลิปเอาจะไปบอกทหารเขมรไม่ให้ลงคลิปไม่ให้ติดโซเชียล ไอ้ฮุนเซนพกมือถือตั้งห้าหกเครื่องปักพ่วงอยู่บนหัวเตียงสีชมพูแล้วทำไมทหารเขมรจะพกไม่ได้ใช่ไหม ทหารเขมรมันก็เลยไม่ฟัง มันก็เลยถ่ายอยู่มันก็เลยอัดคลิปอยู่เหมือนเดิมนะครับกดสร้างรายได้นี่กูบอกมึงนะทหารเขมรมึงปักตะกร้านะมึงลบไปมึงปักตะกร้าไปมึงขายตะกรุดอะ ตะกรุดบักสุดอะตะกรุดไอ้สุดอะที่มึงอมมาขมคอแล้วน่ะนะมึงขายตะกรุดเลยกูเชื่อมึงนี่นะรับประกันขายดีแน่นอนตะกรุดละเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยคูณเป็นเงินเรียวกี่บาทปักตะกรุดเลย ไม่ต้องเลิกนะโพสต์คลิปเนี่ย เดี๋ยวกูช่วยแชร์ด้วยนะกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วย ห้ามเลิก ฮุนเซนมันยังโพสต์เลย นะคลิปอะ ตีกงตีกอล์ฟไอ้ ว่ายน้ำในสระคฤหาสน์ของบ้านยังยังทำได้เลยแล้วแบบอกให้ทหารเขมรเลิกโพสต์คลิปอย่าเลิกนะ เพราะอะไรล่าสุดทหารเขมรมันยิ้มกับเพื่อนนะมันภูมิใจ มันวิดีโอคอลกับเพื่อนมันมันบอกว่า มันเปิดก่อนรอบเนี้ย แล้วมันก็บอกว่าเพื่อนมันตามมานะ คือทหารเขมรมันบอกว่ามันยิงก่อน แล้วมันก็บอกว่าเพื่อนกูยิงก่อนแล้วมันก็พูดเป็นภาษาเขมรนะมันก็ดีใจกันยกใหญ่โอ้ยเราไทยไม่ใช่เด็กน้อยเราต้องยิงก่อนโอ้ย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 สักพักหนึ่ง ไอ้หัวหน้าทหารเขมรเห็นคลิปบอกไอ้เฮียเออไอ้เชี่ยมึงพูดทำเฮียอะไรเนี่ยนะ มันปรากฏว่าไอ้ทหารเขมรก็ลบแต่ลบไม่ทันแล้วเขาแคปไว้แล้วนะผมก็แคปเอาไว้แล้วก็เลยเอามานำเสนอเนี่ยไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ยู เอ็น เอส ซี ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตไอ้ผอบอไอ้ดาราไอ้นักร้องแรปเปอร์เขมรอะไรก็ตามแต่มึงเลิกเถียงกันได้แล้ว ว่าใครยิงก่อนก็ไอ้ทหารเขมรน่ะมันพูดแล้วไง ว่ามันยิงก่อน มึงจะมาเถียงกันหาหอกอะไรไปเถียงกันเรื่องอื่นนู่น นะไม่ต้องเถียงกันแล้วชัดเจนนะครับ โอเคนะ ทีนี้ที่ประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย เอ่อ เอ่อ ทหารเขมรเนี่ยมันขน พี เอช แอล ใช่ไหม ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ขีปนาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม ซึ่งมีไอระยะการยิงเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร กองทัพภาคที่สองออกมาเตือนแล้วนะฮะกองทัพภาคที่สองออกมาเตือนแล้วว่ามันขนมาแล้ว ตอนนี้ บี เอ็ม ไอ้ยี่สิบเอ็ดกับเอ่อ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ มันเนี่ยโดนถล่มไปเยอะแล้ว นะแล้วไทยก็ถอนกำลังออกจากหมู่บ้านแล้ว มันไปขนเอาไอ้ พี เอช แอล ศูนย์สาม ระยะการยิงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเอาพูดตรงๆนะระยะการยิงเนี่ยมันยิงถึงตัวเมืองเก้าจังหวัดเลยนะ ของประเทศไทยเนี่ยนะ ล่าสุดพลตรีวันชนะไอ้เสเบิร์ตนะครับเรียกเสเบิร์ตแล้วกัน ออกมาเตือนแล้วนะถ้าเขมรใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม ยิงเข้ามาในระยะร้อยโลเนี่ยนะเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ย ไทยจะถล่มเมืองมึงทันที ได้ยินชัดไหม ไทยจะถล่มเชิงลึกเข้าไปใน ในเมืองเขมรทันที เอามึงอยากเปิดก็มึงอยากเกิดก็เปิดมา อันนี้ก็พูดตามตรงนะครับ ถ้าเขมรใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม เมื่อไหร่นะครับบรรลัยเมื่อนั้น ผมไม่รู้นะว่าทหารเขาจะคิดอะไรอยู่นะแต่ผมคิดว่าถ้าเขมรเปิด พี เอช แอล ยิงระดับร้อยโลเข้ามาในตัวเมืองของประเทศไทยนะ ในจังหวัดของประเทศไทยนะ ทีนี้บ้านก็บ้านฮุนเซนแล้วเถอะเราพูดเรื่องจริง นะ บ้านก็บ้านฮุนเซนแล้วเถอะนะตัวเมืองอะไรของมึงอะนะครับ ถ้ามึงยิงเข้าตัวเมืองประเทศไทยนะ ซึ่งมึงมีระยะการยิงได้ถึงเก้าจังหวัดนะนะมึงอยากเกิดก็เปิดมานะครับไม่ต้องมา ขู่ประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ คือตอนนี้ทหารไทยเขาจ้องเอาไว้อยู่แล้วไอ้ พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันเข้ามาในระยะใกล้ๆเขาก็เอาไปสอยเขาก็ยิงระเบิดจัดการแต่เขาขอเตือนคนเขมรเอาไว้แล้วนะ ฝากไปบอกคนเขมรนะ ว่าถ้ามึงทะลึ่งใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม ยิงเข้ามาในระยะเป็นร้อยกิโลนะครับ ทีนี้มึงจะได้รู้ว่านรกมีจริง มึงอยากเกิดก็เปิดมาทหารมึงตายไปเป็นร้อยแล้วมึงรู้หรือเปล่าทุกวันเนี้ย ทหารมึงตายไปเป็นร้อยแล้วนะในแนวชายแดนเนี่ยอีมาเลียมโกหกพวกมึงทั้งนั้นเนี่ยแถลงข่าวอะ ไอ้ฮุนมาเน็ตมันโกหกพวกมึงทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ชีวิตนี้มันเคยพูดอะไรความจริงกับพวกมึงบ้างเขมรนะคนกัมพูชามึงแม่งก็เชื่อแม่งทุกอย่างอะดูทหารมึงเนี่ยรองเท้าบูทนี่ไม่มีใส่เลย มึงดูทหารมึงเนี่ยยิงปืนไปยังต้องถอดเสื้อนะ อุปกรณ์สู้รบนะที่พร้อมในระดับสากลป้องกันภัยไม่เคยมี เอางบประมาณเนี่ยนะครับไปปลนเปลือไอ้ฮุนเซนซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่ง แต่เครื่องบินรบของประเทศไม่เคยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าพวกมึงคิดว่ามึงแน่นะมึงยิงระเบิดระดับร้อยโลเข้ามานะครับอยากเกิดก็เปิดมา อยากเกิดก็เปิดมา กองทัพภาคสองเตือนแล้วนะ ที่กองทัพภาคสองเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยไม่ใช่อะไรผมจะบอกให้รู้มันเป็นการสื่อสารทางการทหารว่ากองทัพภาคสองเนี่ยเขารู้แล้วว่ามึงเคลื่อนไหว เขาจับตาดูอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกว่าก็เลยอยากจะสื่อสารไปถึงคนเขมรนะครับ ถ้ามึงยิงระดับร้อยโลเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยซึ่งมีความสามารถในการยิงลึกกว่านั้นเนี่ย เท่าที่ผมทราบนะครับอย่างต่ำๆสี่ห้าร้อยโลมีนะครับ นะ ถึงพนมเปญเนี่ยไม่ยากหรอกเอาพูดตามตรงเลยไม่ได้มาโม้หรอก ไม่ใช่คนขี้โม้เว้ยนะทหารเขาไม่พูดหรอกทหารไทย กรุงพนมเปญเนี่ยไม่ยากนะครับไอ้บ้านสีชมพูฮุนเซนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากเกิดก็เปิดไป นะ ไม่ได้ท้าทายนะครับวันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้ว นะมึงก็หาเรื่องทางนั้นมึงยิงก่อน ไอ้แรปเปอร์เขมรน่ะที่ร้องเพลงบรองซองนองอะไรนั่นน่ะนะ มึงไปถามไอ้ทหารเขมรมึงอ่ะมันพูดเองกูไม่ได้พูด เนี่ยผมสื่อสารเรียกร้องไปถึงสบทกนะฮะ บอกว่าแถลงข่าวทุกวันนี้แปลเป็นภาษาเขมรให้แม่งฟังด้วย คนเขมรจะได้ฟัง ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับเพราะพูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่อง นะครับ พูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องนะครับ มึงอะชั่วแม่งยิงแต่พลเรือน พลเรือนถล่มพลเรือนทหารไทยก็ยิงแต่พื้นที่ทางการทหาร นี่คือสถานการณ์ล่าสุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราลุกคืบไปเยอะยึดภูมะเขือได้แล้วนะครับแต่อีกหลายพื้นที่ก็ยังตรึงกำลังกันอยู่นะอย่างไอ้ปราสาทตาควายเข้าใจว่าเขมรก็ตรึงกำลังอยู่นะปราสาทตาควายมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขมรก็เก่งขึ้นอ่ะแล้วก็ต้องยอมรับอ่ะถ้ายอมถ้าย้อนหลังไปปีห้าสี่เพราะนั้นเสร็จศึกรอบนี้นะ ฝากไปถึงทีมเจรจาทรัมป์ของรัฐบาลน่ะ ไปขอคุยเรื่องภาษีจัด เอฟ สามสิบห้า มาสักสี่ลำนะ จัด เอฟ สามสิบห้า มาสักสี่ลำนะครับ ไปขอซื้อเครื่องยิงจรวดแบบอิสราเอลมาสัก สองสาม แท่งเนี่ย อยากได้เครื่องยิงจรวดแบบอิสราเอลอะลองไปเจรจากับทรัมป์ดูนะ นะ เพราะว่าเขมรเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องแหละทุกวันนี้ นะครับสันดานแบบนี้คบไม่ได้ ยิงเด็กแปดขวบยิงเด็กสิบห้าขวบยิงเด็กอายุสองเดือนยิงคนแก่ยิงชาวบ้านยิงโรงพยาบาลยิงวัดยิงโรงเรียนทุย ไอ้นักรบ นะไอ้นักรบ เก่งแต่กับคนไม่มีทางสู้ว่ะ ฮะ โอ้ทำมาเป็นแบบ เก่งแต่ไม่มีคนไม่มีทางสู้ยิงยิงเด็กยิงเด็กแปดขวบครับ ล่าสุดผู้แทนทูตไทยเอาไปประจานที่ ยู เอ็น แล้วนะ ที่การประชุมสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วนะครับ โอเคนะนี่คือสถานการณ์ข่าวด่วนล่าสุดที่ผมเอามา รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพราะฉะนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังสั่งให้อพยพอยู่นะฮะ ยังเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องอย่าได้ประมาทแม้ว่าไทยจะรุกคืบเข้าไป ทุกวันทุกวันทุกวันละ โอเคนะถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับวันนี้อัปเดตสถานการณ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวค่อยแจ้งผ่านหน้าเพจแล้วกันสวัสดีครับ